สวัสดีจ้า มื้อนี้ออกมากินข้าวป่าพี่น้อง หลังจากแล้วนาแล้ว ก็เลยชวนกันออกมา นี่ก็มีแต่เอื้อยน้องกันล่ะพี่น้องนี่ ออกมานาได้หวายมาแกงซุมกัน นี่ มื้อนี้เป็นมื้อพักผ่อน เฮ็ดนาเฮ็ดไร่เรียบเรียบร้อยแล้วก็เลยชวนกันออกมากินข้าว วิธีปอกหวาย
ไป ตองกับผู้อื่นแบบเนาะ
มื้อนี้สิมากินข้าวนาซุมกันมื้อนี้เลยมีหวาย
ผู้อื่นแล้วกิน ยังบ่ทันได้เฮ็ด
ซื้อเรียกว่าคันว่าเฮ็ดของให้
ยอดงามอยู่เนาะ
ผู้ใดสิรับบท
เมื่อไหร่เฮ็ดเถียงไง
ผู้ใดสิรับบทบาทย่องอย่านาง
ปลา อันนี้ยายหน่อยครบทีมเลยพี่น้องไอ้มื้อนี้ นี่ให้เบิ่งนี่
ตอนนี้ใส่ได้หรอ
นี่นี่แหละทางมาเนี่ย
นี่เด้
ได้หวายมากกับปอกซอยกันเลยพี่น้องมันค่อยแล้วไว้ เอานัวหัวมวนกันมีความสุขพี่น้อง โทษร้านไส้มากินแกงหวายพร้อมเพิ่นไปทำบุญมากก็เลยขี่รถเลยมาเลย น้องพี่น้องลูกหลานก็ได้กินข้าวซุ่มกันนี่กินกันยามมันก็แซ่บพี่น้อง ยากยาก
โอ้ยเกียร์ตัวนี้
เอิ้นน่ะอันนี้ยายสู้ยองอย่านางล้างมือเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยยองอย่านาง
โอ้ล้างสามน้ำพุ่นเด้อบ่มั่นใจย่องน้ำจะนาง
เกียร์ใช่ว่าเกียร์น่ะ เกียร์เด้
เอาก็กินข้าวปลากันจังซี่ล่ะค่ะ
แต่ลูกปะ รถนั่งบ่พี่พี่ชื่อน้ำมันแค่หรอ
ยันยันสนอก
แค่หรอมีเกียร์บ่มีหัน
นี่ล่ะมากินข้าวปลาพี่น้องเฮ็ดซอยกันคนละไม้ละมือซุมหนึ่งกับบอกหวาย ย้อนกันนาง สองสามตายายเดตาหนึ่งกะปิ้งปลาพี่น้องได้ปลามา ก็ออกมากินพี่เส้นใส่ด่างได้ สองตากับยายก็ล้างหวกหวกก็ไปสอนอยู่ห่วงท้ายทางว่าหน้าเด้พี่น้องนี่ พากันสอนหวกแล้วค่อยมา ปลานี่ก็หาเองได้ปลาใส่ด่าง แต่ว่าให้ออกมากินหน้าเปลี่ยนบรรยากาศ นี่ปิ้งปลาแล้วพี่น้องใส่หีบธรรมชาติดังไฟธรรมชาติ <laughs> ดังไฟฟืนอยู่หน้าเฮานี่ล่ะ กลิ่นอายของควันไฟมันก็สิหอมพี่น้องปิ้งธรรมชาติ เอามากินอยู่หน้าเปลี่ยนบรรยากาศ อันนี้ก็อ้อฮวกเลยพี่น้องอ้อฮวก เออแนวกินใกล้สิแล้วแล้วผู้ผู้สูงวัยก็ขึ้นไปเทิงเถียงนาท่ากินข้าวแล้วล่ะพี่น้องวันนี้ <laughs>
ว่าตัดไปตองไม่สัก
ถ้าโผแมงวันหลาย
สองร้อยอันนี่นะ
แมงวันหลายเลย
ผมไปตองงามๆเลยเด้อ
นี่ผู้สิแกงไว้ก็เตรียมเครื่องเลยพี่น้อง เตรียมเครื่องแล้วไว้ ปอกแช่น้ำมันค่อยบ่แหละ ก็มีพริกมีบักบวบ มีเห็ดพี่น้อง เตรียม เห็ดขาวเห็ดหูหนูบักเขือ มีอันใดก็ใส่อันที่เฮาคิดว่ามันแซ่บนั่นล่ะพี่น้อง
ไม่วืดบ่อยากเลยนี่ ประเทศไม่อยู่
มันก็บ่ได้มาความๆคือคิดกับสู้
คือยายสู้นะ
นี่หรอ
เออยายสู้นะ
เจ้าหมดเผ็ดแล้วมั้ง
อืม คิดว่าบ่มี
มากินอยู่ใกล้น้ำเนาะเอาน้ำมากินยา
อันนี้ก็เป็นความสุขของคนบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะบ้านนอกบ้านนาก็จังซี่แหละชนบทเฮา
ควรหา
อิหยังก็มากินข้าวซุ่มกันพี่น้องเว้านัวหัวม่วน ตั้งมากินตั้งออกมากินข้าวซื่อได้พี่น้องนี่
แกงแบบบ่บอกคือกินเด้อเด้อ
<laughs> เปลี่ยนบรรยากาศซื่อมากินข้าวเปลี่ยนบรรยากาศ
อ๋อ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 หัวก่อนบ่ยายข้าปีแล้วเนาะ
อันนี้ก็เป็นสวนมันอยู่ใต้เถียงนานี่แหละพี่น้อง
สั้นไป
สวนมันนี่สองยายขึ้นเทิงเถียงก่อนหมู่แล้วค่ะ เตรียมใบตองปูไว้ถ้าห้องได้กินแล้ว <laughs> นี่แนวกินกำลังทยอยขึ้นมา
อืม
เอาเดี๋ยวมา
เออนะพี่น้องปิ้งปลาเสียม
ขึ้นมาเด้อตาขึ้นมาเด้อ
อืม ปลาเสียมปลาขะแยงปลาเขา
แกงไว้ให้
แกงไว้ต้มหน่อไม้
ต้มหน่อไม้
ยังไม้ปรุงให้ยายนะเพราะยายเขาบอกให้ปรุง
โอ้
เออเอียน้ำปลาใส่แล้วนี่
ว่าท่านตีเนี่ยว่างไว้สิ
อันนี้บักโม่กับปลูกอยู่นี่นี่บักโม่
บักหม้อปลูกอยู่ให้หน้านี่เด้อ
อืม ขึ้นมายังเหมือนโจขึ้นได้บ่
เฮ้ยปิ้งปลาเนี่ย
เอาของขึ้นมาก่อนเออ
มันจะไม่หินเนี่ย
โอ้บ่ได้ขึ้นอันนี้โดน
แกงไว้ตัวใส่ผักขาโอ้
อย่าลืมมาบันไดลีนเด้อ
เย้อย่าว่าบ่เห็นเด้อส่วนดาวฝากมาให้เจ้ามกน้ำไม้เนี่ย
ยหอมขายอยู่
โอตี
อย่าเออ
อืม
โอ้ยที่นี่ไม่โซน
เนี่ย
ต้นดาวย่างหีบ
ปลา
อืมส่วนดาว
นะนี่ก็ตำบักแตง
ต้นดาวกับไปที่ต้นอีสานดอกอยู่หั่น
เออตับบักแตงกับปิ้งปลาเข้ากันคักพี่น้อง แกงหวายอ๋อฮวก
พวกเขาห้องไปได้เลย
ได้เมื่อตัวแนวบ่ได้แต่ของเขาคือว่าอันสิ
อืม
มือหนึงพอจะต่อไปได้เมื่อบ่ได้ของเขาได้ไปกินเขาไม่ชุ่มเสียงนะ
ให้เราเขาไปน้ำอยู่
เอา ตั้งมากินข้าวปลาซุปกันเลยเด้พี่น้องมื้อนี้
อืมสุดของเขา
พาทีมงานมากินข้าวทง
ตาของเขามาเนี่ยตาอาด
เพียของเขาอย่าลืมมาได้กินเขา
แล้วกินก็มาเฮ็ดอยู่พี่
คุณคุณอาตาทั้งหน้า
ที่นี่เด้อเกี่ยวโง่
แกง
เจ้าคนน่ะ
เอาตาใส่ใส่
หวาย
ว่า
ถอยดังมาทางนี้ให้ลูกเขา
ทั้งหน้าเจ้าน่ะ
เจ้าถอยดัง
ขาไปคัดกันออกมาได้ยังไงบ่
จะขาขัดกันออกบ่ได้
บ่
ดูเลย
ป้าน้อยย้ำพี่เด็ดไปพญานาค
เอามาเซม
เออเนี่ย
จำมันนี่ก็ได้เอง ใครอยากปิ้งปลาขาวบ่บ่เคยนี่คือคือบ่เคย
เออ
เอาไปพุ่นก็ได้ของเขา
เอา
เดินได้แล้วได้แล้วบัดนี้
กินปลานังก็มีมีปลานังกินปลานังหมดนะ
นี่พระ ของเขาเฮา
ตาหน่อยเอาของเขาไปพุ่น
ยกขึ้น
โอ้มันไปขี้ดินบันไดก็ได้
อาหารบ้านๆแซ่บๆพี่น้องมาเด้อพี่น้องเอ้ย
ปลาอันนี้อันนั้นปลาข้าวหีบอยู่นะตา
ไปเอาซ้อนมาเยอะ
อืม
อันนี้ก็ได้อ้าอย่าลอง
บ่ทันได้ปรุงเด้น่ะ
เออเอียเออว่าในปรุงเอียน้ำปลาใส่นี่
เออ
อันนั้นจะหาว่าดูถูกเรื่องหมกปลาขาวกินบ่
ก็มีแกงไว้อย่าว่าสั่นว่าซีเถอะเด้อ
เอาสักก้อน
เอาเอาไว้สักก้อนอันใดบ่กิน
เนี่ยไหม
เอ้าอ๋ออีพวกเขาเดี๋ยว
เอาสิเด้
นี่ในหมอกเลย
โอ้หมอเอาละเอาใส่ถ้วยเอาฮะเอาสู้
อืม
ไม่ค่อย
บ่ บ่ค่อยกินน้ำข้น
ไปเสียหยาน้ำมูสามที่มือไปยุกแจนึงจะได้เอาเนื้อกินไปให้ตลอด
ตักอีกบ่เอาหัว
จะใช้กระยา
โอ้บ่มานั่งพาเขานำเฮา
บ่
ใช้กระยา
นี่ตนเนาะ
กินห้ำ
ตาแล้วยันลูกน้องแล้วตาแล้วก็
เอาไหม
อ๋อตำหมกแตงมาทั้งพุ่นในย่ายเหมือนพุ่น
แบง
แบ่งไปทั้งคุณนะไปทั้ง
นี่นึ่งตำหมกแตงเด้อ
ไป
พอหอดตัด
ไหน
ให้ไผให้มัน
เอาที่นี่เออ
เออว่าเลยล่ะ
มีมือบ่คือกัน
อ่าสำหรับมื้อนี้พามากินข้าวซุ่มกันพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ
แม่ร้อง
ค่ะ สวัสดีค่ะ